สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับช่องของ Trimook ใน YouTube นะคะ ต้องขออภัยจริงๆ ห่างหายกันไปนานเลย แต่มาครั้งนี้นะ เรามาพร้อมกับ playlist ล่าสุดเลยก็คือ mindfulness art เราตั้งใจที่จะทำให้เป็นศิลปะสำหรับทุกคน หรือจะเรียกว่าเป็นศิลปะสำหรับการเติมเต็มหัวใจให้สมบูรณ์ ศิลปะสำหรับคลายเครียด ศิลปะสำหรับความสุข ศิลปะสำหรับการผ่อนคลายสร้างสมาธิได้ทั้งหมดเลย เพราะว่านี่คือนิยามที่เราอยากจะทำศิลปะออกมาจริงๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ วันนี้ค่ะรูปที่เอามาฝากกันนะ ก็จะเป็นรูปวาดง่ายๆ ตรงคอนเซปต์เลยคืออยากให้เป็นรูปวาดสร้างความสุขผ่อนคลายความเครียดนะ รูปนี้ค่ะจะใช้ลายพื้นฐานเพียงแค่ 3 ลายเท่านั้นเองเอามาประกอบกันเป็นรูปภาพนะคะ mindfulness art ของเราอะค่ะ จริงๆแล้วอะเราไม่ได้อยากที่จะทำให้เป็นศิลปะที่สมบูรณ์แบบหรือ perfect นะ เราต้องการแค่ให้ทุกๆคนนะคะได้วาดแล้วมีความสุขแล้วก็มีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราวาดเท่านั้นเอง ใครดูคลิปนี้แล้วสามารถวาดตามและเอามาแชร์กันได้นะคะ หรือถ้าใครอยากได้สมุดภาพสร้างสมาธิเนี่ย ของ Trimook เราก็มีหลายเวอร์ชันด้วยกันนะคะ อย่างเล่มแรกอันนี้ค่ะ อยากจะแนะนำนะก็จะเป็นเล่มของRelaxing Doodle นะคะ ในชุดของ Calming Tangle Doodle นะ เรามีทั้งรูปแบบไฟล์ PDF แล้วก็รูปแบบ mini book นะ เล่มต่อมาค่ะจะเป็น Funny and Enjoy เหมือนกันเลยค่ะ จะเป็นรูปแบบไฟล์ PDF แล้วก็รูปแบบ mini book ขนาด A5 นะคะสองเล่มนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นลวดลายประกอบที่ค่อนข้าง ใช้หลายๆลายมารวมกัน ใช้คำนี้ดีกว่าไม่อยากใช้คำว่ายากเพราะจริงๆแล้วมันไม่ยากเลย เราทำเป็นเส้นสีเทาไว้ให้ทุกคนนี่นะคะ สามารถวาดตามได้ง่ายนะ เอ๊ะทำไมต้องทำเป็นเส้นสีเทาทำไมไม่ให้ฝึกวาดเอง เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ คือไม่ว่าใครก็วาดได้ ไม่เคยวาดรูปหรือว่าไม่ได้เป็นคนที่วาดรูปเก่งก็วาดได้ เราทำเป็นเส้นสีเทาให้วาดตามเนี่ยค่ะ เพื่อที่ว่าสำหรับคนเริ่มต้นหรือว่าคนที่ต้องการผ่อนคลายความเครียดเนี่ย เราไม่อยากให้ไปนั่งคิดมากว่า เอ๊ะเดี๋ยวต่อไปเราจะวาดเป็นรูปอะไรเป็นลายอะไรดี แค่คุณวาดตามเส้นของเราเนี่ย คุณก็สามารถสร้างสมาธิสร้างความสุขได้นะ มิเชื่อลองดูนะคะ อยากให้ลองจริงๆ บางคนก็กลัวว่าเอ๊ะแค่วาดตามเนี่ยจะได้อะไรนะ และนอกจาก 2 เล่มนี้นะคะ เรายังมีเล่ม Floral Doodle นะ เซตนี้จะมีทั้งหมด 2 เล่มด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นลายเล็กๆ เป็นลายดอกไม้ เป็นลายแมกไม้เถาวัลย์ใบไม้ประมาณนี้นะ เป็นลายที่พี่นาดาคิดขึ้นมาเพื่อจะให้ทุกคนได้ลองวาดนะคะ มีทั้งรูปแบบไฟล์ PDF แล้วก็รูปแบบ mini book เหมือนกัน แต่ mini book ของ Floral Doodle เนี่ยจะเป็นขนาดเล็กมาก ก็คือขนาดเท่าฝ่ามือขนาด A6 เท่านั้นเอง สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะ พอคุณแบบบางทีพักเที่ยงหรือว่าไปนั่งร้านกาแฟคุณก็สามารถหยิบขึ้นมาก็วาดรูปได้เช่นกัน ส่วนใครที่ซื้อเป็นไฟล์ PDF นะคะ ก็สามารถ ไปปริ้นได้เลย เพราะว่าเราทำจัดรูปหน้าไว้ในกระดาษ A4 ปริ้นง่ายเครื่องปริ้นทั่วไปปริ้นได้เลย หรือว่าจะเอาลง iPad นะคะ จะใช้กับ Good Note ซึ่งเป็นแอปพื้นฐานที่คิดว่าหลายๆคนคงจะมี หรือไม่ก็ใช้กับ Procreate ก็ได้ Procreate สามารถเอาไฟล์ PDF ลงได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเล่มพื้นฐานอีก 3 เล่มนะ เหมือนกันมีทั้งไฟล์ PDF แล้วก็รูปเล่มหนังสือนะคะ เล่มพื้นฐาน 3 เล่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นลวดลายเป็นเส้น เอาใช้คำว่าเป็นเส้นพื้นฐานดีกว่า ให้ฝึกตั้งแต่ขีดเส้นตรงเลย บางคนมองอุ๊ยตายละ เส้นตรงง่ายๆแค่นี้ใครๆก็วาดได้จริงค่ะ ทุกคนวาดได้เลยนะ แต่ว่า จะวาดแล้วมีสมาธิมากแค่ไหนดีกว่า แค่คุณขีดเส้นตรงเนี่ย คุณจะรู้ภายในจิตใจของคุณเองเลยว่าตอนนี้คุณกำลังใจร้อนอยู่หรือเปล่า หรือจริงๆแล้วบางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเป็นคนใจร้อน ลองดูนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ พี่ชมาจะทิ้งลิงก์ของ LINE Shop ไว้ให้ในด้านล่างนะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียด แล้วก็ดูเขาเรียกว่าอะไรนะ ดูข้อมูลพื้นฐาน ดูตัวอย่างรูปได้ แล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ผ่าน LINE Shop ได้เลย หรือว่าจะมาคุยกันผ่านคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ หรือจะเป็น ทักแชทไปใน Facebook ก็ได้นะคะ จะทิ้งทุกช่องทางติดต่อไว้ให้ด้านล่างเลย กลับมาที่รูปนี้กันต่อนะคะ เราผ่านไปแล้ว2ลายนะ รูปนี้ลายสุดท้ายนะคะ จะเป็นรูปลายฝั่งขวานะ ก็จะทำเป็นลายเส้นสานมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็ จะทำเป็นลายเส้นเหมือนลายเส้นนิ้วมือ ลายเส้นขดหอยเนี่ยค่ะ ค่อยๆขีด ค่อยๆเขียนไป มีการสลับด้านซ้ายขวาเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ แค่เส้นวนๆแบบนี้ค่ะ การที่เราขีดซ้ำไปซ้ำมา ซ้ำไปซ้ำมานะคะ ทำให้เรามีสมาธิจดจ่อได้ แล้วเวลาเราจดจ่ออยู่กับการวาดรูปอันนี้ค่ะ มันเหมือนกับเป็นการสร้างสมาธิ มันเหมือนกับการทำสมาธิเป็นในตัว ทำให้เราสามารถลืมเรื่องที่เรากำลังเครียดหรือเรากำลังกังวลอยู่ได้ชั่วขณะหนึ่ง และที่สำคัญนะคะ เคยมีเพื่อนๆนะคะวาดรูปแบบนี้แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันว่า สามารถฝึกความอดทนได้ด้วย ก็อดทนกับอารมณ์ของตัวเองอะค่ะ อย่างอารมณ์ตอนนั้นอาจจะรู้สึกอุ๊ยใจร้อนแล้วล่ะ อยากทำให้เสร็จละ เริ่มแบบเขียน เริ่มแบบอะไรนะ เขียนเร็วๆ เริ่มเขียนแบบ รีบด้วยความรีบร้อนนะคะ แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องสกัดกั้นอารมณ์เราเนาะ เพื่อที่ว่าเราอยากทำภาพออกมาให้ดีที่สุด ดีที่สุดไม่ใช่สวยที่สุด ไม่ได้เป็นความ perfect สมบูรณ์แบบนะคะ การวาดรูปอะค่ะ วาดรูปแบบ mindfulness art แบบเนี้ย คือว่าแบบมันไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบอะ มันมีการขีดเส้นที่เบี้ยวบ้าง พลาดบ้างก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างที่บอกอยู่ตลอดเวลาเลยว่ามันก็แค่พลาดอะค่ะ เราไม่ได้ทำความผิดอะไรเลย มันเป็นรูปวาดของเราเองด้วยซ้ำเนาะ พอเวลาเราวาดเนี่ยค่ะ เห็นว่ามันอุ๊ยตายละ มันพลาดไปละ เราก็พยายามแก้ไขแล้วก็เขียนไปเรื่อยๆ บางทีความพลาดตรงนั้นอาจจะกลายเป็นความสวยก็ได้นะ ความสวยไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ และการพลาดในครั้งนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเรียนรู้ในการวาดรูปครั้งต่อๆไปว่าต่อไปเราจะไม่พลาดแบบนี้อีกสุดท้ายแล้วค่ะของรูปนี้นะคะพี่ชมาขอเลือกใช้ระบายสีเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อจะให้รูปอะค่ะดูสดใสมากขึ้นเนาะแล้วก็ตั้งใจที่จะ ใช้สีในรูปนี้ด้วยแหละเพราะว่าจะมีรูปกลมๆใหญ่ๆอยู่ตรงกลางให้เป็นจุดเด่นนะคะสุดท้ายแล้วก็ใช้ปากกาสีแดงเนี่ยค่ะขีดขอบของลายเส้นตรงกลางค่ะให้มันดูโดดเด่นมากคลิปนี้จบแล้วนะคะขอให้เพื่อนๆวาดรูปอย่างมีความสุขแล้วมาติดตามคลิปต่อไปของตรีมุกกันค่ะ
ขึ้น